สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการอากาศวันนี้โดยผมสุมิตรประชามาศผ่านทางช่องลมฟ้าอากาศ Channel นะครับในส่วนของสภาพดินฟ้าอากาศในวันนี้จะมีการเคลื่อนไหวจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรเรามาติดตามรับชมและก็รับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับ
ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะเวลานี้ไว้ด้วย อันหนึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อย พายุนี้มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่น คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนในคืนนี้ และจะเคลื่อนผ่านชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้และประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคม 2566 นี้ โดยจะอ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับในระยะต่อไป พยากรณ์อากาศกรุงเทพและปริมณฑล 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จบรายงานข่าวอากาศสำหรับวันนี้พบกันใหม่ช่วงต่อไปสวัสดีครับ